ก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยานายท่าเรือนะครับ สาขาห้างสวนตูลนะครับ บรรยากาศรายละเอียดเป็นยังไงไปรับชมนะครับ ภายในร้านนะครับ ก็ เข้ามาในร้านก็จะเป็นพวกเป็นโต๊ะนะครับ เป็นตู้นะครับ นี่ครับเป็นพวกเกี๊ยวพวกเครื่องเคียงนะครับท็อปปิ้ง ครับก็ได้โต๊ะแล้วก็เป็นโต๊ะที่หนึ่งนะครับ เข้ามาก็บรรยากาศของร้านก็บรรยากาศดีมากนะครับ เป็น สไตล์ของก๋วยเตี๋ยวเรือของ อโยธยาท่านายท่าเรือนะครับ ก็เป็นเมนูอาหารนะครับ เมนูอาหาร ราคาไม่แพงนะครับถ้วยเบิ่มๆนะครับ ของผมกับ ครอบครัวมากินก็เป็นสั่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่นะครับ เยอะมาก50 บาทครับ เป็นหมูตุ๋นนะครับ สั่งเป็นหมูตุ๋นของพญาเส้นหมี่นะครับ ของผมเป็นเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการปรุงเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ผมชอบแบบออกเผ็ดๆหวานๆนะครับเค็มๆนิดนึง นะครับ แต่ถึงไม่ปรุงก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ ของทางร้านนะเราไปกินแหลกกันให้ดูนะครับผมกินแหลกยังไงเอ้าไปกินแหลกกันนะครับ อร่อยนะครับผมก็รสชาติของอาหารก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับความคลาสสิกของมันคือจะมีแบบ เผ็ดๆนิดนึงครับเครื่องเคียงมันออกเผ็ดๆนิดนึง นะครับออกเผ็ดๆนิดนึง อร่อยนะครับสำหรับสายก๋วยเตี๋ยวเรือผมให้แนะนำมันรับประทานดูนะครับ ครับในส่วนของหมูตุ๋นเนี่ยครับก็รสชาติดีมากเลยครับ นุ่มนะครับ อร่อยพอดีครับก็ลูกชิ้นหมูนะครับ อร่อยมากนะครับ สุดยอดนะครับ เป็นอะไรที่มันกลมกล่อมมากนะครับ ดูจากการกินผมเหงื่อแตกเลยครับโดนเครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวเรือไปนะครับ ก็ใกล้หมดถ้วยแล้วครับก็หลังจาก กินแบบหมูตุ๋นนะครับ ก็เราจะลองแบบต้มยำดูอีกหนึ่งถ้วยนะครับ ผมก็สั่งต้มยำมาอีกหนึ่งถ้วยนะครับ60 บาทนะครับแบบต้มยำ ก็ต้มยำมันแพงขึ้นมา60 บาทก็คือมัน เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ต้มยำก็คือใส่มะนาวเพิ่มเหมือนกันนะครับ สำหรับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามเรือนจำกลางจังหวัดสงขลานะครับผม ใครที่ว่าสายก๋วยเตี๋ยวเรือแนะนำครับมันรับประทานได้นะครับ อร่อยนะครับถูกปากแน่นอนครับ